ว่าอ้อ อ้ออ้อ อ้อ
ครับสวัสดีครับ ตุย ตุย ตุยนี่ เอ้ยชัดแล้วไม่ชัดหรือเราตั้งใจนี่ตั้งใจนี่
ยิกก็ไม่ทัน
ตามเขาไม่ทันถึงที่นี่เขาทิ้งกันไกลมากก็เลยเอาปันนี้ว่า
วันนี้ก็ยก เนี่ยในรอบ3-4 เดือนครั้งเลยวันนี้
อะไร
ไม่เราเตะขึ้นก็ไม่ใช่
จ๋าไม่เปื้อไม่เปื้อไม่เปื้อ
เออ
ขึ้นดีไปคาเฟ่
เออ
ไม่ปื้อไม่ปื้อ
อะไร นี่ ยังมีบัตรสมาชิกไหมปรือ
มาช่วยตรงอื่นอยู่เรื่อยแต่ว่าไปเรื่อย
ใช่ ใช่ใช่เนี่ยนะเอออะไรหลายคน
ที่ออกเรือเรานี้นะ
ห้าครึ่งออกครับ
ไม่โอเค
นี่โอ้โหนี่ตุ่มตุนสร้างเลยคิดมา บรรยากาศร้านน้ำชาริมน้ำเช้าวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2558 นะครับ มากันประมาณ 30 ท่าน แล้วก็กำลังทยอยกันมากันอีก ก็ ที่นั่งพอนะครับ อาหารการกินมีพอก็สบายสบาย ภาพตัวจริง วันนี้ได้ยึดหนังปากมั่ง <laughs> เบื้องหลังครับเบื้องหลังเบื้องหลังผลงานดีๆก็ ชมรมจักรยานนครศรีธรรมราชกับคนนี้กับนี้คนนี้คนนี้คนนี้ นี่ได้จับลิขสิทธิ์เพลงอะตามไปที่คนนี้แหละ <laughs> มาแล้วครับมาแล้ว นี่ก็คนเด่นอยู่แต่ในเฟซบุ๊กเฉยๆนี่ตอนนี้ตัวจริงเป็นมาหนังอยู่ตรงนี้แล้ว
น้องพี่รถความอ้วนของน้องพี่น้องพ่อมันได้
ครับขอบคุณครับ ได้ผมถ่ายวิดีโอครับ
เดี๋ยว
เออ เออ จองกันแล้วจองกันแล้ว
ปากนครเช้านี้มีทุกวันเลย
อะไร
มีหลายวันเลย
มีหลายวันเลย
ปากนครเช้านี้
เช้านี้ที่ปากนคร ครับ
แข่งได้ทุกอำเภอ
ก็เชิญมาเลยเหรอ
เชิญมาไม่เลยครับ ส่วนผม ทีม Nakhon ผมก็
สามัคคี
ทำดีมา
มันเริ่มในผู้นำ
ผมไปทำอยู่ไร่ปีผมทำจนเมียยกมือไหว้เลย ขาดทุนทุกปีปีละ3,000 30,000 กับกีฬาคุณอย่าว่างอีกเอากำไรใส่เบาอย่าว่างเลย
แล้วสู้ไว้ดี
อย่าว่าง
ได้กำไรกับ
ผมควักเนื้อปี30,000 30,000จนเมียบอกว่าพ่อที่ เริ่มได้แล้ว
ว่าพี่เล่นบ้านมาตั้งแต่เด็กๆพี่
ใช่
ฟังในร้าน
เรา อย่างไหนไหม
อะไรเนี่ยเด็กนี่กลับมาแล้วมาแล้วอะไร
มาบัง
ครับ แต่ว่าหนังได้นานวันนี้ มาแล้ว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 ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วดังว้าวเลย
ยันฟังนำกันนะไปตึงกันนะเดี๋ยว ไม่กันนะ นี่อยู่แล้ว ได้ใช่ไหม
ตกน้ำด้วย
แตกคนเลยเหรอ แตกคนเลยเหรอ
ไม่พ้นค่ะ ตกน้ำด้วยขอวางทีดีวงไหมขอยกวาง
ครับ
พี่ออสเต็มจอเลย พี่ออสแดง หล่อมากลงเฟซไปให้แล้ว
ลองก็รู้อะ
เอาเลย
นี่อย่างน้อยนะวันนี้อย่างน้อยนะ
อย่างน้อยไปนะโอ้ย เนี่ยแนนแสดงว่าเขาย่ำแนนว่า
เขายำเน้นว่า วันนี้เสียอ้อนไม่ได้แตะเนี่ยวเลยนะ
ครับ
เขายำ
เขาย่ำแนนว่าอะไร ครับ นี่ แต่ที่ไม่รอดันไม่รู้โทษเนี่ยว่าโทษเขาย่ำเลย
วันนี้ก็รักไหมตัวมารักเลยเอาวันนี้
ไม่ยังไม่รู้